จำได้ โหฟิลเตอร์ขนาดเนี้ยเขามาเขาก็จำตัวจริงไม่ได้อีกอ่ะ
เออแม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์กันแหละหน้าผากแม่เริ่มย่นแล้ว
ใช่ใต้ตาด้วยตรงตาด้วยพาไปเลยไหม แต่อันนี้ต้องน่าจะต้องเย็บดึงหนังขึ้นใหม่ๆเลยล่ะ แล้วที่
คุณย่าส่วน
หน้าลูกครึ่งย่าย่าเหรอคะคุณหน้าหน้าลูกครึ่ง
สวัสดีครับ ลูกครึ่งสุพรรณกับเคใหญ่
<laughs>
ลูกครึ่งสุพรรณเคใหญ่ลูกครึ่งสุพรรณเคใหญ่เออทับน้ำ ลูกครึ่งเคใหญ่ทับน้ำ ร้านชื่ออะไรคะแป๊วโภชนาครับ
แต่ไม่มีป้ายไม่มี
ไม่มีป้ายค่ะเป็นร้านแบบ
ป้ายเลย
no name
ร้านร้านเล็ก
เป็นร้านเล็กๆแต่ว่า รสชาติไม่เล็กนะฮะ
ๆอืม
เล่นใหญ่นะคะ
ต้องมาชิมก่อน
เล่นใหญ่นะครับรสชาติ
แต่บอกเลยนะว่ามาต้องรอนะ ไม่ใช่ลูกค้าเยอะนะทำช้ามาก
บอกผัดไทยผัดไทยอร่อยมาก
ผัดไทยถ้าใครอยากกินแบบว่าไม่ต้องทำเองนะนี่มาที่ร้าน
ผัดไทยคนที่สั่งไปเคใหญ่ทับน้ำ
<laughs>
ใกล้บ้านผมเลยพี่เฮ้ยจริงปะเนี่ย บ้านพี่อยู่ทับน้ำ แล้วก็ครอบครัวญาติญาติอยู่เคใหญ่ แล้วก็มีญาติญาติอยู่
ทับน้ำ
ลำบัว
ทับน้ำ ทับน้ำก็มีญาติ
ญาติญาติอะทับน้ำอยู่ทับน้ำหมดเลย
ญาติไม่ใหญ่ญาติไม่ใหญ่อยู่ทับน้ำ
ผมอยู่คลองกลุ่ม
ของกลุ่มอยู่ข้างนอกนี่
คลองกลุ่มมาอยู่ข้างนอกนี่
อยู่ประตูเลื่อนไหม
ของ
ประตูเลื่อนอ่ะ
ของของกลุ่มอยู่ตรง
ของกลุ่มอยู่นี่ บ้านแถวบ้านทิโก้เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อสามัคคีธรรมเหรอ
ใช่เหรอพี่ของกลุ่มเขาอยู่ตรงไหน
ของกลุ่มมันอยู่นี้
ของกลุ่มมัน
พี่เก่งหล่อขึ้นใช่ไปฉีดโบท็อกมา
อ่ะมีคนถามบอกว่า มีคนไม่เชื่อแม่เขาบอกว่าพี่เก่งตอนเด็กๆข่าวไหม
อืมไหนๆย่าก็อยู่แล้วเขาว่าขาว
อ่ะแม่บอกดีกว่า ไหนๆย่าก็อยู่แล้วแม่แม่บอกเขาหน่อย
ขาวมากขาวหน้าเป็นเส้นเลือดนะขาว
เป็นไง หน้าเป็นเส้นเลือดเป็นไงคำยืนยันจากคุณแม่เลขานะครับ
ขาว เป็นเส้นรอยสัก
ตอนนี้หน้าเป็นเส้นหมี่แล้ว
ที่จริงเขา
ขอบคุณค่ะ
แป๊วโคจนานเขาไม่ได้
ไม่ใช่แป๊วโภชนานะแป๊วโคจนาน
เราอยู่บางมะม้า มีคนอยู่บางยี่หน
ไอ้ตาลไอ้ตาลมันตั้งชื่อให้
บางยี่หนอยู่อยุธยาไม่ใช่เหรอไม่ใช่สุพรรณใช่ไหม
ไม่ใช่บางบางยี่หนก็อยู่ไอ้นี่ไงก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตาเท้าไงอยู่แถวนั้นนะ
สุพรรณเหรอ ตรงคอสะพานน่ะ ก๋วยเตี๋ยวตะเท้า
ก็ก่อน
อืมคอสะพาน
ตรงคอสะพานใช่ไหมล่ะ
ใช่
ซ้ายมือ
ซ้ายมือถ้าเรา
บ้านครูเผชิญ
นั่นใช่ไหม
ใช่บ้านครูเผชิญจำได้เป็นคุณครูที่โรงเรียนเก่าโรงเรียนจระเข้ใหญ่
ชื่อร้านอะไรคะคือเราไม่ได้มีแมปตามหมุดอะ
โรงเรียนวัดจระเข้ใหญ่ เราไม่ได้มีแมปตามหมุดแต่ถ้าอยากจะมา
มาอุดมสุขสี่สิบสี่ค่ะ
ถ้าอยากจะมาอุดหนุนให้มาที่ซอยอุดมสุขสี่สิบสี่คุณ search location เลย search เลยว่าอุดมสุขสี่สิบสี่คุณเข้ามาสู่ซอย
ง่ายมาก
มีร้านอาหารตามสั่งอยู่ร้านเดียวแล้วก็ที่จอดรถกว้างมากที่จอดรถเนี่ยจอดได้ประมาณยี่สิบคัน
ใช่
แต่ว่าเราเราทำอาหารในวันหนึ่งประมาณสามโต๊ะ
แต่โต๊ะอะ
แต่ว่าเราเน้นที่จอดรถไง
<laughs> จอดรถ
เราไม่ได้เน้นลูกค้าที่มานั่งกินไง เราเน้นที่จอดรถคือให้เช่าด้วยอะไรด้วย
เน้นคนมาพูดคุยเฉย
ใช่ เอามาส่งพี่ผู้หญิงน่ารักขอบคุณครับคนไหนคนคนคนกลางหรือว่าคนริม
คนนี้เหรอ
ใช่เป็นร้านลับ จริงๆแล้วว่าจะบอกว่าร้านที่อร่อยเนี่ยบางทีไม่จำเป็นจะต้องอยู่ริมถนนหรือว่ามี location ให้ทุกคนได้รู้จักนะ จริงๆร้านร้านที่อร่อยเนี่ยเป็นร้านที่คนที่มากินปากต่อปาก
แล้ว
โอ้โหแจ๋วเลย
รู้ป่ะว่าถ้าแบบ
เดี๋ยวไปซักนี่ตัวนี้ตัวนี้แพง
ไม่รับอ่ะ
แล้ว
จ๋า
ตัวนี้ก็แพง
ถ้ามาอยู่ในเนี้ยอยู่ได้ไม่นานนะ
แพงสองตัวเลย โอเค
เจ๊งเพราะว่าถ้าเกิดไม่อร่อยจริงอยู่มาไม่นานขนาดนี้ เพราะมันอยู่ในแบบหลืบซอกซอยมาก อะไรแล้วย่าเขาจะใส่อะไรล่ะ
ใส่ไปเลยเหรอ
อ่าแม่จะใส่เหรอ
เอาไปเอาไปเอาไป
จะใส่หรือเปล่า
เซลเซล
เอาไปเลยลูก
ย่าเขาใส่ประจำนะอันเนี้ย
จะใส่ก็เอาไว้ใส่ ผมไม่ใส่แล้วใส่หรือเปล่า
ครบเซตนะ กุชชี่อ่ะ
ใส่ใส่
ใส่ป่ะ อ่าถ้าใส่ก็เอาเก็บไว้
ใส่เขาต้องใส่ไป
ใส่เวลาไปนู่นไงไปหลุงตาไปเหนือใส่
น่ะใส่ไปหลวงตาทำบุญนะ
อืม
เอางั้นเราเก็บไว้
เออ
เอาโอนตังค์ให้ผมเนี่ย
สามหมื่นนะโอนมาเลยคุณหญิงย่า
ครึ่งราคาพอสองหมื่นห้าก็ได้ ตัวนี้ห้าหมื่น
ตอนนี้เขาได้วัดใหม่แล้ว
ตัวนี้ห้าหมื่นก็เขา
ฮะ
วัด ได้วัดใหม่แล้วแม่เขาได้วัดใหม่แล้ว
วันอะไรกัน
ไม่รู้เขาไปเจอวัดใหม่แล้ววัดเก่าๆหมดแล้ว
ไม่เพราะเขาเอาไม่เอาไปใส่อ่ะไปนี่
ไม่เอา
เดี๋ยวย่าเขาก็ให้หลวงตาไปอีกอ่ะ
ไม่อยากใส่อ่ะ
หลวงตาไม่เอาแล้ว
เอาตัวนี้ก็ได้
ย่ามานี่หน่อย
อันนี้สวย
อันนี้ก็สวย
สแกน อันนั้น
อันนี้ขอให้อร่อยนะกินอย่างผมไปทุกที่มาลองดูเลยค่ะอุดมสุขสี่สิบสี่
สแกนเหรอ นี่สแกนเขานี่เลย
คือความอร่อยอ่ะ
อันนี้ก็สวย
นี่
ต้องบอกรสชาติคือตามสั่งได้เลยว่าจะรสชาติประมาณ
บอกว่า เนี่ย
ลูกค้าจ่ายตังค์
ไหนอะไร
นี่สแกนเขานี่เลย
สแกนเข้าบัญชีเราเลยอะ
สแกนเขานี่
ได้ครับ
ไม่อันนี้ก็ได้
โอ้โหตัวเล็ก
ตัวเล็กมากเลยยะคือพูดมาขนาดนี้แล้วคือตัวเล็กมากเลยใส่ไม่ได้
ตัวเล็กมากอะสำหรับแม่
อืม ย่า
เอาไปตัวหนึ่งแล้วจะเอาทุกตัวเลยนี่ไง อืม
พ่อใส่ไม่ได้ย่าบอกอยู่ตัวเล็กมาก
ใส่ได้ พี่เก่งเปิดสวนอาหารเลยครับ หืม เปิดร้านอาหารหรือเปิดสวนอาหาร
เขาเห็นต้นไม้ข้างหลังนี่ไงเป็น
อยากให้ทำแบบสวนอาหารแบบนี้ไง
ผ่านบางปะอินแวะมาเที่ยวนะครับท่าน สวัสดีต้องเมืองนนท์ด้วย สวัสดีครับ ห้องเชือดยังอยู่นะ
ไปยังเดี๋ยวไม่ทันในนี่บ่ายสองแล้ว
ไป
เวลานี้รถไม่ติดแล้ว
เดินทางดีกว่าเอาละแม่สวัสดีพ่อสวัสดี
เออโชคดีลูกโชคดีโชคดี
สวัสดีจ้า
สองก็ดีอันเนี้ยตรงนี้กลาง อันเนี้ยตรงสองโมงพอดี
นี่ ถ้าเก่าก็บอกไปไปด้วยดิ
ใครอ่ะ
ดีลูก
คนติดตามเท่าไหร่วะเนี่ย
พี่สี่แล้ว
ห้าพันกว่า เออเออเข้ามาคอมเมนต์ไง
อ๋อไปได้
ไหน
ไม่ดื้อไปด้วยไม่ดื้อ
แม่งก็ได้
ไปได้ไปดิ
อย่างผักอะรถผักอะ
เออ
โอ้ยอะไร
ไปก็มานั่งอยู่กับลูกพี่ไปดูเอง
แรงมาก